สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุสุคนนะครับ มื้อนี้ มื้อนี้กับเวลา มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ เวลาจะห่างจากไทยประมาณห้าชั่วโมงนะครับ จากปกติสี่ชั่วโมงนะครับ เพราะมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับพ่อพี่น้องอ่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเวลาก็จะ ยืดออกไปอีกชั่วโมงนึงนะครับ ที่ห่างจากไทยแลนด์เท่านะครับแล้วสำหรับมื้อนี้ไอ้เดียวสิ พาพี่พาน้องเอาเบิ่งไก่นะครับอ่าตอนนี้กับเวลา จะหาโมงแลงแล้วนะครับ หาโมงแลงบ้านเฮาเนาะหาหกโมงหกโมงนะครับ เพราะว่าจากสถานการณ์ที่มัน เกิดขึ้นสถานการณ์ที่มันเลวร้ายนะครับไอ้เดี๋ยวก็จะบ่เว้านะบ่เว้าถึงมันเนาะเฮาก็ อ่าเฮาอยู่ต่อเฮาก็ เฮ็ดงานนะครับเฮาเลือกที่จะอยู่เฮาก็เฮ็ดงานคือเก่านะครับพี่น้องก็ คอยเป็นกำลังใจให้ไอ้ดิวกับอ่าแรงงานไทยทุกๆคนนำนะครับพี่น้องทุกคนอยู่ก็เขาก็สู้เพื่ออนาคตเจ้าของนะครับพี่น้องบ่อย่าด่ามานะครับว่า เป็นหยังคือบ่กลับบ้านนะครับบ่ย้านบ่ย้านตายประมาณนั้นนะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์หลายนะครับ ทุกคนก็ย้านตายเบิดนะครับพี่น้องแต่ ความจนมันเป็นตาย้านกว่านะครับพี่น้องเนาะ สู้ๆกันไปครับ เพื่อยังมีเวลาเขาก็ถ้ามัน ยังมันเลวร้ายลงกว่านี้เขาก็ค่อยว่ากันนะครับพี่น้อง เขาบ่แม่นว่าเขาสิอยู่นี่ตลอดนะครับพี่น้องเขาก็เลือกได้นะครับ นะครับไปอยู่กับไปเขาเรื่องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพาพาไปเบิ่งไกลนะครับพี่น้อง วันนี้เราเดี๋ยวจะเปิดประตูเขานะครับ ประตูจะมีสองชั้นนะครับชั้นแรก นี่ชั้นที่สองนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปคอกไก่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งไก่นะครับ อีกประมาณสองอาทิตย์นะครับ นับจากมื้อนี้ วันที่ยี่สิบเก้านะครับ วันที่ยี่สิบเก้าก็จะประมาณอาทิตย์อาทิตย์หน้านะครับ เบิร์ดอาทิตย์หน้าแล้วก็ประมาณวันพุธวันพฤหัสนะครับ อ่า ประมาณสองอาทิตย์นะครับพี่น้องที่ได้จับไก่นะครับที่ได้ขายไก่นะครับ อ่า ตอนนี้ไก่ประมาณจักโลเดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ เมื่อนี้เดี๋ยวได้สร้างไก่คอกนี่ไปครับได้จับสองตัวสร้างเบิ่งนะครับพี่น้องจับสองตัวสร้างเบิ่ง น้ำหนักมันเริ่มจะอ่าขึ้นมาหลายนะครับสองตัวมันอยู่ประมาณสามโลครึ่งนะครับ ประมาณสามโลครึ่งก็เฉลี่ยไปตัวละ กิโลนะครับกิโลสองขีดโลสามขีดนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่า ถ้าไก่ประมาณสองกิโลกว่านี่ก็สิสามารถขายได้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ประมาณสองอาทิตย์นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้ขายแล้ว เห็นบ่ครับเห็นน้ำกันบ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิแพนกล้อง อ่าแพนกล้องหลังให้เบิ่งนะครับพ่อพี่น้องจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ครับผมนี่ครับ ก็คือเก่าครับเฮ็ดงานคือเก่านะครับพ่อพี่น้องก็ไอเดียวมื้อนี้ไอเดียวตอนแรกไอเดียวก็อยู่เข้ามาเช็ค เช็คเบิ่งน้ำเช็คเบิ่งอาหารนะครับ เพราะว่า ตอนเช้าไอเดียวได้เข้ามาเคลียร์เคลียร์ไก่ตายนะครับ ตัวใดที่มันตายมันจะนอนเขาจะเห็นนะครับเคลียร์ไก่ตายคือเก็บออกนะครับพี่น้องไอเดียวก็จะเก็บออก เก็บออกแล้วก็จะเอาไปทิมนะครับ เอาไปเอาไปเอาไปห้องแช่นะครับ เขาจะไปเฮ็ดอาหารสัตว์อาหารหยังต่อกับบ่รู้นะครับพี่น้องอันนี้เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง อ่า ไก่นะครับ ตอนนี้สภาพไก่แบบนี้เขาก็เจ้าเอิ้นว่าไก่ดีนะครับ เพราะว่าบางเที่ยขันไก่มันนั่นมีปัญหานะครับพ่อพี่น้องขันไก่มีปัญหามันจะ มันจะย่างเป็นเป๊ะๆนะครับพ่อพี่น้องมันย่างเป็นเป๊ะๆแล้วจั่งใดล่ะ มันจะบ่แข็งแรงนะครับ อันนั้นคือแบบว่าไก่บ่ค่อยดีนะครับ เลี้ยงยากนะครับ ตายหลายนะครับคันจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่นี่ถือว่าไก่ดีไก่ตายบ่ค่อยหลายนะครับ ไอ้เดี๋ยวก็ได้มาดูแลไก่กับพี่นั้นเราสองคนนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ไก่ชุดนี้นะครับ ที่ลงไปสิบ สิบสามคอกนะครับพี่น้อง คอกหนึ่งก็จะประมาณหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งหมื่น หมื่นสี่หมื่นห้าตัวนะครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เฉลี่ยไปตายเดือนคอกหนึ่งก็ประมาณสองถึงสามพันตัวนะครับ ต่อคอกนะครับก็ตายไปหลายกันนะครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงมันตายทุกมื้อนะครับ มันตายทุกมื้อ ตายมื้อละยี่สิบตัวสามสิบตัวมื้อละบางบางมื้อก็ห้าสิบตัวนะครับ มันแล้วแต่อากาศนะครับ แต่อากาศมันดีบางมื้อก็สิบตัวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ไก่มันแห้งใหญ่มันแห้งแน่นนะครับ พื้นที่ พื้นที่ให้มันไอ้ย่างมันจะหน่อยลงนะครับ ตอนแรกๆตัวมันจะได้น้อยนะครับพี่น้องตัวมันจะน้อยมันก็จะพื้นที่มันจะยังหลายนะครับพอตัวมันใหญ่ขึ้นมานะครับ มันจะมองบ่เห็นฮอดพื้นดินนะครับ ต่อไปอีกอาทิตย์หนึ่งสิบ่เห็นพื้นดินนะครับ จะมองจะเห็นแต่ตัวไก่แล้วนะครับ มาเบิ่งนำกันครับ ประมาณนั้นครับ อ่า วิธีคนเลี้ยงไก่นะครับพี่น้องก็ประมาณนั้นพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ก็ไอเดียวก็ บ่อยากเว้าเรื่องถึงเรื่องพวกอ่า อิหยังล่ะ ที่มันรุนแรงตอนนี้นะครับไอเดียวก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง หน้าเบิ่งหน้างานหน้าหยังกันนะครับก็บ่ต้องไปหมกมุ่นถึงเรื่องนั้นครับว่าก็ฟังข่าวเสพข่าวเอาพอนะครับถ้าเว้าไปหลายมันก็เฮ็ดให้คนเป็นห่วงหลายนะครับว่าพี่น้อง เฮาก็บ่อยากไปเว้าไปดราม่าหยังหลายนะครับ นี่ครับพ่อพี่น้องคันไก่มันตายมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ นะครับพ่อพี่น้องนี่นี่ตัวตายนะครับเขาก็จะมาเก็บตัวตายนะครับพ่อพี่น้อง เก็บตัวตายแล้วก็จะเอาไปทิมนะครับ เอาไปทิมไว้นั่นนะครับไปไอ้ ไอ้เนี่ยของแซ่นะครับพ่อพี่น้องเราก็เขาก็มาตรวจล้างน้ำพร้อมนะครับ นี่คือล้างน้ำนะครับ ระบบล้างน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพ่อพี่น้องนี่ครับ เนี่ยนะครับ ไก่ก็จะมาจิกตัวนี้นะครับน้ำมันก็จะไหลออกมานะเห็นไหมครับพี่น้อง นะครับ เราอาหารนะครับ อาหารก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อาหารก็จะแล่นในล้างนี่นะครับนี่ครับล้างเหล็กนี่นี่ ล้างเหล็ก มันก็จะมาลงนี่นะครับ นะครับ อาหารก็จะมาลงนี่นะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับนี่ครับ อาหารก็จะมาลงแบบนี้นะครับ นะครับ อ่า มันจะตัวนี้เขาเจ้าที่ตั้ง ตั้งใช้อิหยังล่ะ มันจะเป็นเขาตั้งอัตโนมัติไว้นะครับพ่อพี่น้องอ่า เพื่อว่าคันอาหารมันเต็มเรามันก็จะหยุดมันก็จะทำงานของมันเองอัตโนมัตินะครับพ่อพี่น้องเขาเจ้าก็จะมีระบบของเขาเจ้าอยู่แล้วแต่ตัวนี้เดี๋ยวบ่รู้นำเขาเจ้านะครับว่าเขาเจ้าใช้ระบบอิหยังนะครับ อ่าประมาณนั้นครับพ่อพี่น้องเขาก็ มาแชร์ประสบการณ์หน้างานในอิสราเอลเขาเนาะ ก็ว่างๆไอ้เดี๋ยวก็ได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเขาได้ เห็นได้ชมนำกันนะครับพ่อพี่น้อง ว่าวิธีการเลี้ยงไก่นี่ไก่พวกนี้เลี้ยงจักมื้อ อ่าใช้เวลาเลี้ยงจักมื้ออ่าคอกหนึ่งเลี้ยงเท่าใดนะครับพ่อพี่น้องอาจอาจเขาจะได้เอาไปประยุกต์ใช้ในบ้านเขาได้นะครับพ่อพี่น้อง เพราะว่าถ้าเขามีต้นทุนเขาสามารถเปิดกิจการหรือ เฮ็ดอิหยังเป็นของเจ้าของได้นะครับพ่อพี่น้องเขาก็ศึกษาเอานะครับพ่อพี่น้องศึกษาเอาเขามาอยู่นี่เขาก็ศึกษาเอาแนวใดเขามักเขาต้องการที่อยากจะไป อิหยังล่ะ ต้องการที่จะไปต่อประโยชน์ต่อหยังบ้านเขานะครับพ่อพี่น้องอ่า เพื่อจะสร้างรายได้ให้ตัวเจ้าของเพื่อในอนาคตนะครับพ่อพี่น้อง เขาก็ศึกษาเอานะครับ ครับผม ก็สิ ประมาณนี้แหละครับไอ้เดี่ยวกับพาพี่พาน้องครับเบิ่งไก่นำกันครับผมครับคอกมัน ยางยาวเลยนะครับพ่อพี่น้อง สู้คือเก่าครับพ่อพี่น้องสู้คือเก่า <coughs> คนอยู่กับสู้ต่อไปนะครับพ่อพี่น้องคนได้กลับบ้านแล้วไอ้เดี่ยวก็ดีใจแล้วนะครับเขาได้กลับไปหาพ่อหาแม่เขาเนาะ แต่คนที่อยู่ก็สู้สู้กันไปครับพ่อพี่น้องก็ ผู้ใด กลับบ้านกลับหยังก็อ่า หรือสิได้กลับมาสิก็เอาของมาฝากให้เดียวเนี่ยนะครับ <laughs> เพราะว่าเดียวบ่ได้กลับบ้านสมมุติว่าสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับพ่อพี่น้อง ก็อ่ามีหยังก็เอามาสู่กันกินเนาะบ้านเฮาเนาะคนไทยนำกันเนาะเอามาต้อนมาฝากกันเนาะครับพ่อพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็ไอ้เดี่ยวก็มาแชร์อ่าประสบการณ์ดีๆนะครับประสบการณ์หน้างานอ่าคนเลี้ยงไก่นะครับคนเลี้ยงไก่ในอิสราเอลนะครับพ่อพี่น้อง ก็มี เวลาว่างๆไอ้เดี่ยวก็มาถ่ายพี่น้องเฮาได้ เห็นได้ชมนำกันนะครับพ่อพี่น้องไอ้เดี่ยวก็บ่อยากบ่งวนกับเรื่องพวกนั้นนะครับแล้วไว้คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเดี่ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง มื้อเขาจับไก่นะครับอ่ารอติดตามกันนะครับมื้อเขาจับไก่ว่าเขาจะเอารถหยังมาใส่นะครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวเดี่ยวสิพาเบิ่งอีกเทื่อครับอีกสองอาทิตย์นะครับอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวเดี่ยวสิพามาพามาเบิ่งนะครับเดี๋ยวเดี่ยวสิถ่ายเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดนะครับว่าเขาเอารถหยังมาใส่นะครับอ่าสำหรับมื้อนี้ไอ้เดี่ยวขอตัว เคลียร์งานก่อนนะครับเดี๋ยวไอ้เดี่ยวจะได้เลิกงานแล้วครับตอนนี้มันหกโมงกว่าแล้วนะครับพ่อพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ไอ้เดี่ยวขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ